เหมือนมีคนมองเรานะ เขาส่องมา
ปล่อย ปล่อยเขาอย่าไปส่อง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 
อ๋อโอเค
โดนโดนอย่าส่อง มันเป็นมองไม่เห็นนะ
ตาแมว
อืม ตาเนี่ย
ตาเหมือนเสือเลย อืม
ก็
เสือเสือตัวใหญ่
จะเป็นพี่เสือให้ไหม
อืม เอ๊ะ
พี่เสือตัวใหญ่
อะ เอ๊ะ ทำไมถึงต้องเป็นพี่เสือตัวใหญ่
จะได้ปกป้อง เรือน้อยไง
เป็น บอดี้การ์ด
ไม่สิ
ล้อเล่น
ก็ประมาณนั้นแหละ
ไม่ให้เป็นบอดี้การ์ดหรอก
เราให้เป็นอะไร
เป็น เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็รู้เอง
แบบว่าเป็นของ
อืมแบบ
เธอคนเดียวเหรอ อย่างนี้เหรอ
อะพูดอะไรของ เออ
<laughs> อ๋อ
อะไรกันเล่า
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นได้ เป็นอยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนซะหน่อย แค่ดมกลิ่นหนังสือ ดมกลิ่นหนังสือ
เอาไปเรื่อง
เอออืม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 
หน้าแดงอย่างเลย
คิดเพลงนะ
จริงเหรอ มันว่าว่าอย่างไร
อืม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 
ไหน เกิดมาซี เกิด
โนว่าอย่าแกล้งสิ อืม
หมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ